ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้เทศกาลกินเจสุราษฎร์ธานีวันแรกนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อค้าแม่ขายก็ออกมาทำอาหารเจจำหน่ายกันค่อนข้างจะบางตานะครับ เพราะว่าปีนี้ก็คือ โควิดเนาะเพราะฉะนั้นก็สู้กันนะ สู้กันต่อไป แต่ว่าก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันได้เนาะก็เว้นระยะห่างทางสังคม ปีนี้ทางมูลนิธิไม่ได้แจกอาหารเจนะครับ แต่ว่ามีอาหารเจจำหน่าย ตรงที่มูลนิธินะครับ สามารถไหว้เข้ามาไหว้กราบขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ แกะสลักจากหินแกรนิตและใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับ แวะมาขอพรท่านได้ สาธุสาธุขอให้ลูกสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองครับ ขอพรไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ใครกินเจบ้างยกมือขึ้นนะครับยังไงก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเป็นสิริมงคลกันได้นะครับ เริ่มกินเจวันแรกวันนี้ประมาณเวลาที่ผมมานี่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ก็มีพี่น้องประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยอาหารเจและก็มาไหว้สักการะมาขอพรนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมก็มีการถวายสร้อยมุกนะครับ เป็นสิริมงคลครับ ถ้าขออะไรได้ดังใจก็สามารถถวาย สร้อยมุกได้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับในมูลนิธิ มุทิตาจิตธรรมสถานถนนหน้าเมืองสุราษฎร์ธานีนี้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นอะไรที่แบบคล้ายๆกับเราไปเที่ยวเมืองจีนเลยอะสวยมากๆนะครับ เป็นประติมากรรมองค์มังกรสององค์ องค์มังกรสององค์ตระหง่านสวยงามมากๆครับ เป็นองค์ครับองค์เจ้าแม่กวนอิมอีกทีหนึ่งครับ สามารถมาขอพรได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าองค์มังกรนี้จะแบบหมายถึงพลังอำนาจพวก การค้าขายอะไรประมาณนี้เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เรียก เงินทองไหลมาเทมาอย่างนี้ครับ ท่านมีพลังอำนาจค่อนข้างจะค่อนข้างเยอะนะ เป็นลักษณะของผู้นำนะครับ เป็น คนเป็นผู้นำนะขอพรน่าจะดีเนาะเออดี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 อ่ะแวะมาขอพรกันได้กันแล้วกัน แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะจะขออะไรก็แล้วแต่ขอให้อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะครับ ครับบรรยากาศวันนี้ก็นะเรื่อยๆก็ยังมีเวลาอีกหลายวัน กินเจกี่วันกันครับใครกินสามวันห้าวันเจ็ดวันหรือ เต็มเต็มเลยเต็มแม็กเลยก็ทักทายกันเข้ามาได้พูดคุยกันได้ครับก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะอืม สวยงามครับสุราษฎร์ธานีครับบรรยากาศก็สวัสดีครับอากงอาม่านะครับอาม่านะครับอาเจ้อาเอื้มนะ สุขภาพดีร่ำรวยนะครับเดี๋ยวเข้าไปขอพรได้ครับข้างหน้า มูลนิธิก็ยังมี อาหารเจนะครับไว้ซื้อหากันนะครับก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะก็มาซื้อหากันเรื่อยๆแหละก็จะมีเรื่อยๆทั้งวันแหละจนกว่าของจะหมดครับผมก็ยังค้าขายกันโอเคอยู่นะ แต่แม่ค้าไม่เยอะแค่นั้นเองอืม นี่อันนี้อยู่ด้านนอกนะครับบรรยากาศนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับเห็นไหม เออ สุราษฎร์ธานีครับ อันนี้เยื้องๆกับห้างโคลิเซียมนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับก็ไม่ไกลกันเนาะนี่บรรยากาศก็ขวักไขว่กันอยู่เนาะ โควิดหมดแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ สุราษฎร์ธานียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปากน้ำนะครับ กินอาหารทะเลกันเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับ ก็ถ้าเกิดยังไงเปิดไอ้โควิดหมดแล้วก็จองตั๋วจองโรงแรมจองที่พักกันได้เลย ทะเลตอนนี้ฟื้นฟูสวยมากๆนะตามเกาะแก่งสุราษฎร์ธานีนะครับ รับรองเลยว่าจะอิ่มอกอิ่มใจและเป็นทะเลอ่าวไทย ทะเลอ่าวไทยนี่ ที่สุราษฎร์ธานีติดอันดับโลกนะ แหล่งดำน้ำนะเกาะพะงันนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ กินเจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นเทศกาลกินเจประจำปีนั่นเองครับ บ๊ายบายครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย